YOLO หรือ You Only Look Once เป็นหนึ่งในเทคโนโลยี Deep Learning ที่ปฏิวัติวงการ Computer Vision และการตรวจจับวัตถุ ทำไมต้อง YOLO เรามาเข้าใจปัญหาของระบบตรวจจับวัตถุแบบเดิมกันก่อน ในอดีตการตรวจจับวัตถุต้องใช้วิธี sliding window หรือการเลื่อนกรอบสี่เหลี่ยมไปทั่วภาพเพื่อหาวัตถุ ซึ่งต้องใช้เวลามากและประสิทธิภาพไม่ดีนัก YOLO ถูกพัฒนาขึ้นครั้งแรกในปี 2015 โดยโจเซฟ เรดมอนด์และทีมวิจัยจาก University of Washington โดยมีแนวคิดที่จะปฏิวัติวงการ นั่นก็คือการมองภาพเพียงครั้งเดียวแล้วสามารถระบุได้ทั้งตำแหน่งและประเภทของวัตถุทั้งหมดในภาพ หลักการทำงานคร่าวๆของ YOLO YOLO จะแบ่งภาพออกเป็นช่องๆ ขนาด n คูณ n แล้วใช้อัลกอริทึมคำนวณค่าความเป็นไปได้ของช่องนั้นๆ ว่าจะเป็นวัตถุที่อยู่ใน Dataset หรือไม่ ในปัจจุบันมีการนำ YOLO ไปใช้หลากหลายแบบ เช่น กล้องวงจรปิดอัจฉริยะที่คอยจับตาดูสิ่งผิดปกติ หรือแม้กระทั่งในโรงงานที่ต้องตรวจสอบคุณภาพสินค้า และในอนาคต YOLO จะยิ่งฉลาดขึ้นไปอีก ทำงานได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น และใช้พลังงานน้อยลง เราอาจจะได้เห็นมันอยู่ในมือถือ ในหุ่นยนต์ หรือแม้กระทั่งในแว่นตาอัจฉริยะ ทำให้เทคโนโลยีรอบตัวเราฉลาดขึ้น ทำให้เข้าใจโลกได้เหมือนมนุษย์มากขึ้น